สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 ระเบียบวาทะศิลป์อีกหนึ่งคณะหมอลำที่อยู่คู่กับวงการหมอลำมาอย่างยาวนาน และก็ไม่เคยทำให้ FC ผิดหวังในทุกๆฤดูกาลเลยก็ว่าได้ ว่าแล้วเราไปอัปเดตงานโชว์สำหรับฤดูกาลหน้าจากปากพ่อเอ๊ะ ภักดีพลล้ำกันเลยค่ะ
ปีต่อไปนี้ก็จะเป็น ปีที่ครบ 60 ของระเบียบวาทศิลป์ทางทีมงานก็คิดการบ้านหนักเหมือนกันครบ 60 ปีก็เลยจะทำให้มันยิ่งใหญ่สำหรับว่าคำว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เราก็จะเก็บข้อมูลที่พี่น้องให้การเสนอแนะให้การแนะนำมาว่าระเบียบน่าจะเป็นอย่างนี้นะระเบียบน่าจะทำแบบนี้ครับเราก็จะ เก็บมาเพื่อจะมาปรับปรุงและแก้ไขพัฒนาน่าจะประทับใจพี่น้องที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูอยู่เพราะว่าคือทุกอย่างเราจะพยายามเปลี่ยนใหม่ให้หมดคือทุกอย่างให้คือเหมือนตั้งวงใหม่ตั้งวงใหม่แต่ไม่ใช่ว่าศิลปินใหม่นะครับศิลปินใหม่ก็มีศิลปินใหม่ที่จะมาเสริมทัพเรามีคุณภาพก็หลายคนพอสมควรนะครับแต่สำหรับคนเก่าเราก็พยายามที่จะ นำเสนอแล้วก็ให้ที่พี่น้องเรียกร้องแล้วก็สร้างผลงานให้กับเขาให้ถูกใจพี่น้องที่ยังตั้งหน้าตั้งตารออยู่งบก็ทุกปีนี้ก็หลัก10อยู่ครับก็10 ล้านขึ้นอยู่ปีนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ต่ำกว่า10 ล้านเช่นกันเพราะว่ายิ่งของแพงๆตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ10 อัพขึ้นนะครับครับยังไงก็ขอติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจกับผู้สร้างงานผู้สร้างสรรค์และผู้จะ นำสิ่งดีๆมามอบความสุขให้พี่น้องที่ตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะครับขอฝากคำว่าระเบียบวาทะศิลป์ศิลปิน อีสานนะครับแล้วก็ผู้สืบสานวัฒนธรรมมา60 ปีก็ฝากให้พี่น้องคอยให้กำลังใจอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
แน่นอนค่ะ พ่อจัดเต็มขนาดนี้สายหมอไม่ทำให้พ่อผิดหวังแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย